อ้าวอ้าวอ้าวสวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีครับกลางวันแสดๆเนี่ย จะพาไปผจญภัย
วันนี้นะคะ ดูใส่ชุด โอ้โห ขนมิงสวยงาม
อืม
อีกคนหนึ่งก็ อีเอ่อเอสกิโมเลยนี่
อ่าเอสกิโม อืมไป
เดี๋ยวแดดเข้าเดี๋ยวแดดออก เราจะพาไปลุยหิมะกัน หิมะกำลังจะตกนะคะ
ไปไล่ล่ามัน
ไล่ล่าหิมะว่าเขาจะมาใส่หัวเราหรือเปล่า
น่าจะเป็นวันสุดท้ายครั้งสุดท้ายแล้วเนาะ
ก
เห็นมัน็ครึ้มๆก็เลย
ครึมๆค่ะ ก็เลยมากัน
เลยชวนกันมาแล้ว แต่ก็พอได้เห็นอยู่ยอดเขาโน่น
อ่า มันตกบนยอดเขา
เห็นป่าปลาย
เดี๋ยวตามมาดูนะคะว่าจะมาหล่นใส่หัวเราหรือเปล่า
อ่ะจัดไป
โอเคค่ะ จัดไปค่ะ ด้านหน้าเรานะคะ หิมะกำลังตกบนภูเขาเห็นไหมคะนู่นขาวๆนู่นน่ะ
เป้า เป้าหมายเราอยู่ใต้นั่นนะแถวนั้นน่ะ
ใช่ เนี่ยค่ะ วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ แล้วก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ถ้าหิมะจะตกอะ่ะ เดี๋ยวแดดออก เดี๋ยวครึ้ม นะแดดออกอีกละ แดดออกเสร็จก็จะยุบยุบยุบ ข้างหน้านู้นค่ะ ตกแล้วบนเขา เห็นขาวๆนู่น เหมือนใน ต่ำเลยเนาะ ก้อนเมฆชนภูเขาเลย
ก้อนเออก้อนเมฆชนลอยมา
ชนภูเขาเลยค่ะ เห็นไหมคะ
แล้วก็มันก็จะแตกออกมาเป็นหิมะ
อืม
คนก็มาเที่ยวกัน อันนี้เป็น สัญลักษณ์ของ อุทยานแห่งนี้
อืม
Red Rock Canyon โอ้ พอได้อยู่พอได้ดูอยู่ แต่ถ้าอยากให้มันให้ตกใส่หัวนี่ก็ต้องรอ สวยงาม
อืม เมฆต่ำเลย
ลงมา
ขาวๆ
ขอบขอบเขาเลยนะ
อืม
เมฆเสร็จมันเย็นมันก็กลายมาเป็นหิมะ
ถึงจุดชมวิวแล้วค่ะกำลังเลี้ยวเข้านะคะ นี่ค่ะ ทุกคนมาก็จะมาตรงนี้แหละค่ะ จุดชมวิว
ก็ยังมาไม่เยอะนะแต่ถ้าหิมะตกเต็มๆเนี่ยมาเต็มเลยหมดเลยนะ
อ่าคนก็มาดู ตรงนี้บริเวณนี้ก็จะขาวไปหมดด้วยหิมะนะคะ แต่ว่าคนเขาก็มาชมวิวกันนะคะ พาลูกเด็กเล็กแดงมา
ถ้ามันตกก็มาเยอะกว่านี้
อืม ด้านนู้นก็จะเป็นหิมะไปหมดนะคะ
สมัยก่อนเราไปเดินตรงโน้นน่ะหิมะเต็มไปหมดนะ
เหมือนมีโต๊ะเยอะขึ้น
ก็เยอะขึ้นเอาคนไปเดินไฮกิ้ง
เราไปใต้ต้นไม้ก็ได้
นั่นไง นั่งชมวิวก็ได้ถ้าหิมะตก ว่าไง
หนาว
หนาวโว้ย
ลมแรง เขาจะพัดออกไป
ใส่ชุดเท่มากกว่าคนอื่นเลยเนี่ย
ยักกว่าใครเลย
เย็นเยี่ยมกว่าใครเลยโอเวอร์เดทหรือเปล่าใส่ชุดเกินประมาณหรือเปล่าตอนนี้เรากำลังรอให้มันไหลลงมาทางนี้ครับถ้าไหลลงมาเป็นก้อนเนี่ยเราอาจจะได้เจอหิมะหล่นมานิดๆหน่อยๆก็ประมาณนี้แหละคนก็มาตั้งกล้องกัน โน่นขาวไปถึงโน่น ลมแรงทุกปีนะครับอันนั้นก็ตกไป เมื่อเช้าเนี่ย ลมแรงทุกปี ไหวไหมจะได้เห็นหรือเปล่าวันนี้ เอาหนาวว่าหนาวเนี่ย โน่นครับ เมฆไหลผ่านยอดเขา ทิ้งร่องรอยขาวๆไว้ ก็ประมาณนี้แหละเนี่ยกำลังมาอีกขบวนหนึ่งไม่รู้จะลงมาทางนี้หรือเปล่า ถ้าลงมาก็จะเย็นๆบางทีมันก็หย่อนหิมะโปรยปลายลงมาเป็นปุยนุ่นประมาณนี้แหละ บรรยากาศลานจอดรถครับแล้วก็มีถนนถนนเส้นนี้เป็นถนนชมวิวครับ ใครอยากชมวิวหน้าร้อนหน้าหนาวก็มาชมวิวนั่นคือ จุดเด่นของลาสเวกัสเขาหินแดงครับอุทยานแห่งชาติเขาหินแดง ข้างในก็ขับรถชมวิวเสียค่าบัตรบางคนก็ไปขับเป็นชั่วโมงครับ ขับลัดเลาะตามเขาไปเลยโอ้ย นี่ครับ กำลัง ขับออกครับ เป็นทางเดียวครับ เป็นวันเวครับขับวนรอบเขาข้างในแล้วออกมาทางนี้ครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ของลาสเวกัสที่หนึ่ง ไม่ไหวแล้วมันลมแรงขับรถขับรถ
โอ้ย
เฮ้ย
หนาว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 
วิ่งเข้ารถเกือบไม่ทันครับ
โอ้ย
หนาวมาก
เย็นเจี๊ยบเลย
เย็นแบบชนิดที่เย็นสุดๆเลยก็ต้องมารอในรถ ตอนแรกก็จะให้มันเข้ามา ให้มันตกใส่หัวแต่ไม่ไหวแล้วครับเย็นมากอากาศเย็นจัด เนี่ยต้องรีบมาอยู่ในรถ
ดีที่เอาน้ำร้อนมา
ทำไมทำมือ เออเอาน้ำร้อนนู่นมา
นี่ค่ะต้องใช้น้ำร้อนค่ะคุณผู้ชม
อืม โอ้เย็นจริงๆถ้าถ้าดูความเย็นทาง
โอ้ยผมก็สะท้าน
เอ่อกล้องได้นี่จะรู้เลยว่ามันสาหัสมือแข็งเป๊กเลย
อืม
มันไม่หล่นนะครับเมื่อเช้ามันน่าจะลงเยอะอยู่ตอนนี้ถ้ารอก็คงไม่หล่นแต่ก็ได้พามาดูบรรยากาศภูเขา เอ่อเหลียนซานทางโน้นครับคนก็ขับรถเที่ยวกันอยู่
ตาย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 
คนก็มาปราบปลายครับ
คุณผู้ชมดูผมป้าค่ะ
คุณป้าดูผม
เนี่ยอุปสรรค
<laughs> โอ้ย
<laughs> วิ่งหนีลม
วิ่งหนีลม
วิ่งหนีลมเข้ารถตอนนี้เราอยู่ในรถนะคะเพราะว่ามันหนาวมากมือเราเย็นเจี๊ยบเราต้องมาใช้น้ำร้อนค่ะเนี่ย
ลมแรงมากหนาว เออ ดีที่เอาน้ำร้อนมา
โอ้ยตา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 ย หนาวมากเลยอ่ะ
ก็จะรอแต่ปกติถ้าจะลมมาอย่างนี้นะ
อืม
มันขึ้นมาแล้ว เมฆมันลงมาข้างล่างนะ
แต่เมื่อกี้ไอ้ไอ้ไอ้หิมะปลิวมาถูกหน้าเรานิดนึง
เออมันจะเป็นก้อนๆ
เออเป็นก้อนๆปลิวมาถูก
เท่ากับพวกหัวไม้ขีดไฟเนี่ยแต่ถ้าหากว่ามันลงมาหนักๆหนาวๆนะเคยเคยมีมันจะ
เออ
หล่นลงมาเป็นปุยนุ่นเลยหล่นลงมาค่อยๆหล่นลงมาเบาๆสวยสวยงาม
เอ ย เย็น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 
แต่บรรยากาศอย่างนี้ไม่น่าจะใช่เพราะแดดมันร้อน
อืม
แดดเริ่มจ้าแล้วถ้าแดดจ้าแล้วก็ มันก็ไม่ลง
แต่ไม่แน่คืนนี้ก็ได้คืนนี้อาจจะตก
คืนนี้ โอ้นุ่นคุณนายแทนไปมันไหลผ่านนู่น
โอ้อยู่ด้านนู้นค่ะ
อยู่ด้านนู้นไหลผ่านไปเรื่อย
เห็นไหมไหลผ่านอืม
สวยงาม พยายามเก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับเพราะตอนปีนี้น่าจะเป็นปีครั้งสุดท้ายแล้วเนาะ
อืม
อาจจะไม่มีแล้วล่ะ
แต่บนเขามีเยอะ
มีเขาบนเขาข้างบนนู้น
บนเขาอีกขึ้นไปข้างบนต้องมีเยอะค่ะ
ที่เขาเล่น หิมะนั่นเล่น
ที่เขาเล่นสกีกันอ่ะ
เล่นสกีกันใช่มีเยอะถ้าอากาศอย่างนี้
อืม
ตกเลย
โอ้ย
เอ่อคนที่ชอบวิวก็มาทนหนาวนั่นสองสามคน
ดูสิ เนี่ย เสียงลมอ่ะ
อืม มันก็มีแม่แทนไปทางโน้น
อืมไงเขาก็ดูกันอยู่ค่ะเห็นไหมคะ
อืม
เราไม่ไหวละ เราลงไปพักหนึ่งเราก็เห็นไหมเขาก็ดูกันใหญ่ โอ้ยตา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 ยเย็นเลยนะคะเนี่ยมือนี่ดูสิ
เนี่ยดูคนนั่นสิ
ผมปิวว่อนเลย <laughs> มันหาอยู่บน นั่นน่ะขอบ
ไปนะ
นะผมก็ปิวว่อนเลยไหมคะคุณผู้ชม
อืม
อืมซึ่งเราก็เป็นแบบนั้นมาก่อนแล้วเราไม่ไหวแล้วเราก็เลยวิ่งขึ้นมาในรถ
อืมก็จะไม่สบาย
อืมน้ำมูกไหลอะไรเห็นไหมเนี่ย
อืม เก็บภาพมาฝากครับอาจจะได้ประมาณแค่นี้แหละ
อืม
เออเนาะ
โอ้ย
เดี๋ยวรอสักพักดีไหม
เออนั่งนั่งแป๊บหนึ่งค่ะนั่งรอชมบรรยากาศแป๊บหนึ่งนะคะ
เออรอสัก นั่งแป๊บนึงอ่ะ อืม